เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ครับ แฟนๆ ช็อกหนักเมื่อมีข่าวออกมาว่าคิมอูบินตรวจพบมะเร็งโพรงจมูก เขาหายหน้าหายตาไปเพื่อรักษาตัวจนหายดี แล้วก็เพิ่งจะกลับมาเมื่อปีที่แล้วนี่เอง คิมอูบินกลับมารับงานแสดงอีกครั้ง โดยซีรีส์ดราม่าสวยๆ อย่าง Our Blues โดยในเรื่องนี้เขารับบทพักจองจุน กัปตันเรือสู้ชีวิตชาวเกาะเชจู ที่พยายามปกป้องบ้านเกิดและครอบครัว Our Blues เป็นซีรีส์ที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเป็นผลงานที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้อย่างดีครับ หลังจากเขาผ่านการต่อสู้กับโรคมะเร็งมาหลายปี นอกจากนี้ครับเขายังร่วมแสดงนำในหนังฟอร์มใหญ่อย่างเอเลนนอยด้วย ในปีนี้คิมอูบินกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ด้วยซีรีส์ฟอร์มยักษ์ Black Knight ในเรื่องนี้นะครับคิมอูบินรับบทอัศวินขนส่ง ผู้ทำหน้าที่ฝ่าฝุ่นพิษนำสิ่งของจำเป็นไปให้ประชาชนที่กำลังเดือดร้อน เวลา หก ปีที่คิมอูบินห่างหายไปเพื่อรักษาตัว คนสำคัญเลยที่พาเขาผ่านวิกฤตนั้นมาได้คือนางเอกอย่างชินมินอา เส้นทางความรักของคิมอูบินและชินมินอา เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับ เมื่อทั้งคู่ได้ถ่ายแบบร่วมกันในคอนเซปต์คู่รักให้กับแบรนด์ Giordano หลังจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ก่อร่างขึ้นในทันที ตลอด เจ็ด ปีที่เข้ารับการรักษา ก็ได้ชินมินอานี่เองครับที่คอยอยู่เคียงข้างเขามาตลอด จนกระทั่งในวันที่คิมอูบินรักษาตัวเองจนหายดี และพร้อมรับงานแสดงใน Our Blues คนเขียนบทโนฮีคยองก็เสนอไอเดียให้ทั้งคู่รับงานแสดงเรื่องเดียวกัน แต่พวกเขาอาจปฏิเสธได้ง่ายๆ โนฮีคยองครับเลยเสนอให้ทั้งคู่อยู่ในคนละเส้นเรื่องรัก โดยคิมอูบินประกบกับฮันจีมิน ส่วนชินมินอาประกบคู่กับอีบยองฮุน ก่อนหน้าที่คิมอูบินจะหายไปรักษาตัว เขากำลังเริ่มสั่งสมบารมี เขาเป็นนักแสดงที่กำลังไปได้สวย โดยผลงานที่ประสบความสำเร็จติดๆกันครับ คิมอูบินเริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบ ก่อนจะเริ่มเอาดีทางการแสดงครับ จนมาถึงผลงานที่สร้างชื่อให้เขาอย่างมาก นั่นคือ School สองพันสิบสาม และจากผลงานเรื่องนี้ คิมอูบินก็ตอกย้ำสถานะนักแสดงมาแรง โดยการรับบทศัตรูหัวใจของอีมินโฮใน The Heirs และในช่วงเวลาเดียวกันนะครับ คิมอูบินยังได้แสดงนำในหนังฟอร์มใหญ่อย่าง Friend the Great Legacy โดยในเรื่องนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งในสัปดาห์เปิดตัวได้สำเร็จ แม้ว่าหนังจะแปะเรต R ด้วยความรุนแรงขั้นสุดก็ตาม อีกเรื่องครับที่นับเป็นความสำเร็จของคิมอูบิน คือหนังระทึกขวัญเรื่อง Master ในปี สองพันสิบหก เป็นหนังที่ได้รับการบันทึกไว้ว่ามีผู้ชมมากที่สุดในสุดสัปดาห์วันคริสต์มาสปี สองพันสิบหก และที่สำคัญนะครับคือเป็นหนังที่ขัดเกลาการแสดงให้คิมอูบิน ที่ต้องประกบกับซูเปอร์สตาร์ทั้งคิมดองวานและอีบยองฮุน ถึงแม้ว่าจะห่างหายจากวงการบันเทิงไปนานถึง หก ปีครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อเส้นทางของคิมอูบิน เพราะว่าฟ้าหลังฝนสำหรับเขาเนี่ยนะครับมาจากแรงสนับสนุนที่แฟนๆมอบให้เขาตลอดมาครับ เอาละครับ นั่นคือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกับผมญี่ปุ่นที่นี่ Entertainment Now วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ